สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูกิ๊ก วันนี้นะคะคุณครูกิ๊กมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย และนิทานเรื่องนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ คุณครูดูมาแล้ว แต่อยากให้เด็กๆดูและสังเกตว่านิทานเรื่องนี้มีตัวละครชื่ออะไรอยู่บ้าง และมีนิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร หลังจากที่เด็กชมนิทานจบแล้วนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอมาเล่าให้คุณครูฟังหน่อยนะว่าเรื่องราวของนิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรและมีตัวละครชื่ออะไรอยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ตอนเก็บของ
เย้เย้เย้
เย้เย้เย้
เย้
สวัสดีครับพวกเรามาหาบิลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ เรามาหาบิลลี่ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน บิลลี่รอพวกหนูอยู่ข้างบนนะจ๊ะ
สวัสดีบิลลี
สวัสดีบิล
สวัสดีบิลล่ี่
อ่าสวัสดีทุกคนเข้ามาสิฉันรออยู่ตั้งนานแล้วอะ
ว้า
ว้า
ว
ว
โอ้โห ปราสาทสวยจังเลยอะ
เฮ้ นั่นน่ะของเล่นชิ้นใหม่ที่พ่อเพิ่งซื้อให้อ่ะตัวต่อรูปปราสาทยังต่อไม่เสร็จเลยพวกนายมาก็ดีแล้วมาช่วยฉันหน่อยนะ
อ๋อได้เลย
กิฟฟี่ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ฉันขอเล่นรถยนต์คันนี้ดีกว่า
อันนี้ต้องติดตรงนี้นะ ไหนดูซิมีชิ้นไหนอีกอ่ะ
นี่ดูตรงนี้ก็ได้
เด็กๆจ้าลงมากินขนมกันก่อนเร็ว
เฮ้ยพวกเราไปกินขนมกันเถอะปะ
แล้วพวกเรายังไม่เก็บของให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็ขึ้นมาเล่นต่ออยู่ดีอ่ะฉันหิวแล้วล่ะไปกันเถอะปะ
อืม
น่ากินจังเลย
น่ากิน จัง
เลย
แม่นายทำเค้กอร่อยจังเลยงุ้ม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 
คุกกี้นี่ก็อร่อยอะ
น้ำหวานก็หวานชื่นใจ
แม่ฉันน่ะทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลย
พวกเราอะขึ้นไปต่อปราสาทกันเถอะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วอะเย้
เย้
เย้
เย้เย้
เย้เย้
ฮะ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 โอ๊ย อะไรกันเนี่
อะไร
อะไรกันเนี่ย
ย
โอ
โอ้้
บิลลี่เล่นเอะอะเสียงดังอะไรกันอะเบาๆหน่อยสิลูก
ครับ
โธ่ปราสาทพังหมดเลย
ฉันขอโทษด้วยนะที่วางรถไม่เป็นที่เป็นทางปราสาทพังหมดเลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยฉันก็วางข้าวของเกะกะเหมือนกันน่ะ
เออมันเป็นความผิดของฉันเองอะที่บอกพวกนายไม่ให้เก็บของตั้งแต่แรกอะต่อไปเนี่ยนะฉันจะเก็บของหลังเล่นให้เรียบร้อยทุกครั้งเลย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกไง
อืมงั้นพวกเรามาช่วยกันเก็บของให้เรียบร้อยดีกว่าเนอะ
ได้เลยได้
ได้
ได้
เลย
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 มาเลยนี่เอาไปใส่กล่องให้หมดเลยนะ
อันนี้ก็เก็บใส่กล่อง
มามา มามา มามาพวกเรามา มา วันนี้นะ เรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิม เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิม เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน มา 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 มาพวกเรามา มา วันนี้นะ เรามาเล่นกัน
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูดูด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่อีกในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย